ว่ารายการทีมชาตินะหรือว่าเวียกงานทีมชาตินะทางสหพันธ์บาเตะแห่งชาติก็มีการประกาศมาว่าจะเข้าร่วมในปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ถึง แปด รายการเนาะก็ถือว่าหลายรายการที่สุดกันนะ รายการทมิตเป็นการแข่งขันบาเตะชิงแชมป์อาซีนะรอบคัดเลือกรอบสุดท้าย รายการที่ สอง เป็นการแข่งขันบาเตะยิงชิงแชมป์อาซีรอบคัดเลือกนะจะแข่งขันในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนหา ห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า รายการที่ สาม เป็นการแข่งขันบาเตะชิงแชมป์อาเซียนยิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ประจำปี สองพันยี่สิบห้า รายการที่ สี่ เป็นการแข่งขันบาเตะชิงแชมป์อาซียิงรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบปีรอบคัดเลือก รายการที่ ห้า เป็นการแข่งขันบาเตะชิงแชมป์อาเซียนยิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ประจำปี สองพันยี่สิบห้า รายการที่ หก เป็นการแข่งขันบาเตะชิงแชมป์อาซียิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีรอบคัดเลือก รายการที่ เจ็ด เป็นการแข่งขันบาเตะในซีเกมอยู่ที่ประเทศไทยนะจะส่งเข้าร่วมทั้งยิงทั้งชายระหว่างวันที่ เจ็ด หา สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า รายการที่ แปด เป็นการแข่งขันบาเตะชิงแชมป์อาเซียนรุ่นไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ประจำปี สองพันยี่สิบห้า เป็นประเภทชายก็ถือว่าปีนี้เนาะรายการทีมยิงมี ห้า รายการเนาะรวมทั้งซีเกมก็ถ้าติดตามเบิ่งว่าทีมชาติลาวปีนี้จะมีการคัดเลือกกันแนวใดเนาะมีหลายรายการแข่งขันภายในจะเป็นผลดีต่อทีมชาติเนาะ